พระอาจารย์ครับ สวดมนต์ต้องรู้ความหมายหรือไม่ครับ
ได้สองแบบ แบบที่หนึ่งคือเราอาจจะไม่รู้ความหมายทุกตัว แต่เรารู้ว่าตอนนี้เราสวดมนต์เนี่ยคือการบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ เช่นอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา บางคนก็อาจจะรู้ความหมาย บางคนก็อาจจะไม่ได้เป๊ะๆทีเดียว ก็รู้ว่าครั้งแรกก็คือบูชาพระพุทธ อรหัง ผู้ห่างไกลแล้วจากกิเลส สัมมาสัมพุทโธ ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ อย่างนี้เป็นต้น แต่บางคนก็ไม่รู้ว่าแต่ละคำหมายความว่ายังไง รู้แต่ว่าตอนนี้กำลังบูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ ก็อย่างน้อยให้รู้อย่างนี้ว่าเรากำลังสวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัย ใจเราเองจะได้เป็นกุศลและผูกอยู่กับพระรัตนตรัย ส่วนว่าถ้าเกิดรู้ความหมายเคยเรียนบาลีมา อันนี้ก็ยิ่งดี แต่ไม่จำเป็นต้องไปสวดมนต์แบบแปล บาลีคำไทยคำแบบตลอดยาวไปหมดเลย เพราะว่าภาษาบาลีภาษาไทยเสียงจะสลับไปสลับมา พอเป็นอย่างนี้มีโอกาสทำให้เกิดความง่วงได้ง่าย ถ้าสวดบาลีก็บาลีรวดไปเลย จะทำให้ใจเป็นสมาธิได้ดีกว่า ยกเว้นบางบทที่อยากจะให้รู้ความหมายจริงๆเลยแค่สั้นๆ เช่น ชราธัมโมหิชลังอนัตตีโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา ถ้าแค่บทสั้นๆแล้วมีความหมายย้ำไปด้วยอย่างนี้โอเค แต่ไม่จำเป็นต้องไม่มีความหมายแทรกตลอด ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีที่สวดมนต์ เอาเป็นภาษาบาลีก็บาลีรวดไปเลย เจริญพร